สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะออกมาแนะนำเพื่อนที่อยากแนะนำชื่อเด็กหญิงวิกาวีรัตมณีค่ะ มีชื่อเล่นว่าปั้น ปั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า อยู่โรงเรียนเหลิมโนไทยค่ะ ปั้นมีความสามารถพิเศษก็คือวาดรูประบายสีสวยค่ะ ปั้นเป็นปั้นเป็นคนนิสัยดี ไม่ชอบนินทาเพื่อนๆ คุณครู หรือคนอื่นๆ และปั้นก็เรียนเก่งอีกด้วยค่ะ ปั้นเป็นที่รักของคุณครู และเพื่อนๆทุกคนในห้อง ปั้นมีน้องสาวหนึ่งคน เรียนอยู่อนุบาลสาม น้องสาวของปั้นมีชื่อเล่นว่าน้องผู้กันค่ะ คุณพ่อและคุณแม่ของปั้นทำงานเกี่ยวกับการสอนศิลปะ และที่บ้านของปั้นชอบทำผ้าบาติกค่ะ ปั้น พ่อ และแม่ก็ชอบ พ่อปั้น พ่อ และแม่ของเขาก็ชอบนำผ้าบาติกมาให้เพื่อนๆในห้องทำได้ทำกันอีกด้วยค่ะ และในการทำผ้าบาติกครั้งนั้น ปั้นก็เป็นคนสอนแก่เพื่อนๆทุกคน จึงทำให้เพื่อนๆทุกคนรักปั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ